สวัสดีครับ ทุกท่าน ที่กำลังจะส่งบทความนะครับมาที่ งานประชุมวิชาการแห่งนี้นะครับ ต่อไปนี้จะเป็นวิธีการใช้แม่แบบบทความของณประชุมวิชาการแห่งนี้นะครับ เรามาดูวิธีการใช้กันนะครับ ถ้าเราใช้เป็น มันไม่ยากเลยนะครับ และโอกาสจะทำให้บทความของเราส่งผ่าน สามารถทำได้ง่ายด้วยนะครับ วิธีการเลยนะครับ ในเบื้องต้น เราจะต้องไปดาวน์โหลดไฟล์แม่แบบมาก่อนนะครับ ซึ่งนี้เป็นไฟล์แม่แบบที่ดาวน์โหลดมาจากงานประชุมวิชาการ มาแล้วนะครับ ถ้าเราดาวน์โหลดมาจะเปิดด้วยได้อย่างนี้นะครับ ผมแนะนำให้ใช้โปรแกรม Microsoft Word ที่เป็น Office สามหกห้า นะครับ หรือถ้าเป็น Office เวอร์ชันสองพันสิบหก เป็นต้นไปนะครับ เวอร์ชันเก่าๆเปิดได้ไหม เนื่องจากว่าไฟล์ที่เรา ทำเป็นต้นแบบให้จะเป็นไฟล์ docx นะครับ ก็คือเป็นไฟล์ Word เวอร์ชันใหม่ มันจะสามารถเปิดบนเวอร์ชันที่เป็น Office สองพันสิบหก เป็นต้นไปได้ดีนะครับ ถ้าเป็น Office เวอร์ชันเก่าๆ เปิดจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ โอเค ในเบื้องต้น เราจะต้องเตรียมไฟล์ดังนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะต้องเตรียมไฟล์ เอกสารของเราก่อน ถ้าเราถ้าเรามีไฟล์ Word อยู่แล้ว ผมแนะนำให้ Copy ไฟล์ Word ของเรานะครับ มาวางไว้บน Notepad แบบนี้ นะครับ ก็คือ Copy มาวางบน Notepad แบบนี้นะครับ เหตุผลที่ต้องวางบน Notepad มันจะเป็นการล้าง การจัดรูปแบบจากไฟล์ Word เดิมนะครับ ให้มาอยู่บนไฟล์ Notepad ซึ่งในไฟล์ Notepad จะมีเพียงแค่ข้อความ เท่านั้นนะครับ จะทำให้รูปแบบไม่เพี้ยนนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการคัดลอกนะครับ อย่างเช่นตรงนี้เป็นหัวข้อนะครับ วิธีการใช้แม่แบบเราไม่ยากนะครับ ก็คือแค่ Copy มาแบบนี้นะครับ คลิกขวา ทำการคัดลอก นะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ ให้เราเปิดเครื่องหมายพายก่อน ตรงนี้นะครับ ให้เปิดเครื่องหมายพายในไฟล์แม่แบบของเราหลังจากนั้นทำการเลือกนะครับ หัวใจสำคัญก็คือเราจะไม่เลือกจนถึงเครื่องหมายพาย เราจะเลือกโดยการถอยหลังมาหนึ่งครั้ง วิธีการถอยหลังหนึ่งครั้งง่ายๆครับ อาจจะเลือกอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ถอยมาแต่ว่าโดยปกติแล้วใช้เมาส์มันจะยากครับ ผมแนะนำนะครับ ให้เราทำการเลือกคลุมมาแบบนี้ หลังจากนั้นให้กด ชิปนะครับ แล้วก็ลูกศรซ้ายหนึ่งครั้ง อีกครั้งหนึ่งนะครับ กดชิปลูกศรซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนั้นก็คลิกขวาครับ แล้วก็ทำการวางครับ การวางแบบนี้นะครับ มันจะทำให้ รูปแบบไม่เพี้ยนไปนะครับ ไม่เพี้ยนไป ถึงตรงนี้นะครับ ถ้าชื่อเรายาวต้องการขึ้นบรรทัดใหม่ ให้กด Shift Enter นะครับ Shift Enter สัญลักษณ์จะเป็นแบบนี้นะครับ จะไม่ใช่เครื่องหมายพายนะครับ จะเป็นคำสั่ง Shift Enter นะครับ นะฮะ ซึ่งวิธีการนี้จะทำให้ไม่เพี้ยนนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้เรามาดูต่อนะครับ เวลาเรา copy ชื่อนะครับ ก็ copy ชื่อมาได้เลยนะครับ Ctrl C นะครับ แล้วเราก็มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ อันนี้เปลี่ยนง่ายครับ เราก็ Ctrl V นะครับ เราก็ค่อยๆทำไปนะ ชื่อนามสกุลนะครับ Ctrl C นะครับ ตัวนี้ เราก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับ Ctrl V นะครับ ส่วนเลขยกกำลังตรงนี้นะครับ เราต้องดูให้สอดคล้องกับ หน่วยงานนะครับ หรือว่าที่ทำงานเนาะว่าลำดับที่เท่าไหร่เป็นยกกำลังที่เท่าไหร่ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ส่วนตัวนี้เราก็ลบทิ้งนะครับ ด้านหลังตรงนี้ อย่าลืมนะครับ เวลาเราลบทิ้งยังไง เราจะไม่ลบเครื่องหมายพายทิ้งนะครับ เพราะเครื่องหมายพายเป็นเครื่องหมายในเรื่องของพารากราฟนะครับ โอเคนะครับ บทคัดย่อไม่ต้อง copy ไปนะฮะ เราก็มาที่ส่วนนี้เลยครับ ส่วนบทคัดย่อนะครับ ก็คลิกขวานะครับ คัดลอก แล้วเราก็มาตรงนี้นะครับ สังเกตนะฮะ เราจะไม่เลือกถึงเครื่องหมายพาย คลิกขวานะครับ ระวาง จะเห็นว่าถ้าวางแบบนี้นะครับ เราแทบไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะว่าฟอนต์ในนี้จะไม่เปลี่ยนนะครับ ขนาดในนี้จะไม่เปลี่ยนนะครับ นะฮะ เราก็จะแทบไม่ทำอะไรไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ อย่างเช่นเรามีคำสำคัญอยู่นะครับ เราก็พิมพ์คำสำคัญนะครับ คัดลอกมาเลยครับ Ctrl C หรือว่าคลิกขวา Copy นะครับ แล้วเราก็มาใส่ในคำสำคัญตรงนี้นะครับ Ctrl V นะครับ ตรงนี้เราก็เว้นวรรคเพิ่มนิดหนึ่งนะครับ นะครับจะเห็นว่าวิธีการนี้จะเป็นวิธีการทำให้ข้อความไม่เพี้ยนนะครับ แล้วก็ฟอนต์ก็จะเป็นฟอนต์เดิมอยู่ตลอดเวลานะครับ เคล็ดลับง่ายๆนะครับ เวลาเรา Copy มาวางนะครับ เวลาเราจะเลือกครับเพื่อเปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่ เราจะเลือกแบบนี้ ไม่ให้ติดเครื่องหมายพายนะครับ ไม่ให้ติดเครื่องหมายพายโดยการกดชิปแล้วก็ลูกศรซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็คลิกขวา วางได้เลยนะครับ แบบนี้ครับ อันนี้คือทบทวนอีกรอบนะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับโอเคนะตรงนี้ทุกท่านก็สามารถที่จะใช้การเปลี่ยนข้อความนี้โดยการไม่ลบเครื่องหมายพายทิ้งนะครับ เช่นเดียวกันนะครับเราก็เปลี่ยนเป็นที่ทำงานของท่านได้เลย อันนี้ผมขออนุญาตมั่วข้อความ ใส่กันนะครับ โอเคนะครับ พอมาเป็นถึงตรงนี้นะครับเป็นภาษาอังกฤษเนาะ Copy ข้อความนะครับ โอเค Ctrl C นะครับ มาถึงตรงนี้ครับเหมือนกันนะฮะไม่เอาเครื่องหมายพายนะครับ กดลูกศรซ้ายทีหนึ่งนะครับ Shift Control Shift ลูกศรซ้ายหนึ่งครั้งกด Ctrl V ครับ ทุกอย่างก็จะเป็นไปตามนี้ตัวนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ก็ Shift Enter นะครับ Shift Enter นะครับ First Author Name นะครับจินตลานะครับ นะฮะเราก็ใส่ไปแบบนี้ ก็ Ctrl V ได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับฟอนต์ไม่เพี้ยนแน่นอนนะครับ ฟอนต์และรูปแบบทุกอย่างจะไม่เพี้ยนเลยนะครับ Copy มานะครับ Ctrl V นะครับ ถ้ามีสองท่านก็เอา and มาไว้ตรงกลางนะครับ นะ ห <coughs> รือไม่ใส่ and เลยก็ได้นะครับ ก็ตัดทิ้งไป abstract นะครับ แล้วก็ copy abstract ลงมานะครับ จากข้อความต้นฉบับตรงนี้ครับ Ctrl C นะครับ คลิกขวา copy นะฮะ มาเปลี่ยนตรงนี้ครับเช่นเดียวกันนะฮะ โดยไม่เปลี่ยนที่เครื่องหมายพายนะฮะสังเกตไหมเราจะไม่เลือกถึงเครื่องหมายพายนะครับ Ctrl V เรียบร้อยแล้วครับ อ่าอันนี้เป็นคำเฉพาะเนาะต้อง Shift Enter เขานิดนึง นะครับถ้าเป็นคำไหนที่อย่างนี้นะครับต้อง Shift Enter ให้เขานิดหนึ่งนะฮะ โอเคนะ keyword นะครับ เช่นเดิมนะถ้า keyword ของภาษาอังกฤษต้องมีคอมมานะ นะฮะ data management นะครับ เราก็มาตรงนี้นะครับ แต่ถ้าภาษาไทยไม่ต้องนะครับเพราะภาษาไทยเราใช้การเว้นวรรคอยู่แล้วนะครับ อ่าตรงนี้ต้องใส่คอมมาให้เขานิดหนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะครับจะเห็นว่าง่ายมากเลย เห็นไหมครับ การ เอาข้อความมาใส่ในแม่แบบตัวนี้นะครับ โอเคนะครับตรงนี้ก็จะขึ้นหน้าใหม่บทนำนะครับอ่าเรามาถึงบทนำนะฮะ โอเคบทนำตรงนี้มีข้อความดังนี้ครับ ถ้าเราใช้หลักการอย่างที่ผมบอกไปนะครับ นะฮะเราจะแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะก็แค่มาวาง เวลาเราเลือกตรงนี้นะครับอย่าให้ถึงเครื่องหมายพายนะฮะอย่างตรงนี้ ตัวนี้มีเครื่องหมายพายอยู่เห็นไหมครับ กดชิปนะฮะลูกศรซ้ายหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นก็วางข้อความเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมฮะข้อความก็ได้มาโดยแทบไม่ต้องจัดอะไรเลยนะครับ ทุกอย่างนะครับ ก็จะเป็นไปตามรูปแบบนะฮะ โอเคตรงนี้เราก็ลบทิ้งนะครับ หมายถึงว่าข้อความเดิมของ ตัวบทความที่แม่แบบตัวนี้นะครับ โอ้นี่ฮะสองนะฮะ สองจุดหนึ่ง การฝึกงานโอเค แล้วก็เอา สองจุดหนึ่ง นะฮะ เนื่องจากเรามีหัวข้ออยู่แล้วเนาะเราก็เอาแค่ตรงนี้ไปนะครับ ตัวนี้นะครับไม่เอาเครื่องหมายพายนะครับ Ctrl V นะครับ อ๋อวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องเนาะ Ctrl C นะ เวลามาวางก็เหมือนกันนะครับ เราจะไม่เลือกจนถึงเครื่องหมายพายนะครับ Ctrl V นะครับ เห็นไหมฮะง่ายไหมครับ อ่าแล้วก็คลิก copy ข้อความนะฮะ Ctrl C นะครับ เห็นว่าถ้าถ้าเราเข้าใจตัวนี้ฮะ ไม่เอาเครื่องหมายพายนะตรงนี้นะครับ Ctrl V ทุกอย่างจะง่ายมากเลยนะครับในการใช้แม่แบบตัวนี้นะครับ ส่วนรูปภาพตรงนี้นะครับผมทำเป็นกรอบแบบนี้ไว้แล้วเพื่อให้ข้อความของรูปภาพตัวนี้กับรูปภาพติดไปด้วยกัน นะครับเราก็แค่มาเปลี่ยนข้อความในนี้เท่านั้นเองครับ นะฮะ การเปรียบเทียบอย่างนี้นะครับ รูปภาพ เราก็มีหน้าที่แค่เปรียบพิมพ์เข้าไปแค่นั้นเองนะครับ นี่คือตัวอย่างง่ายๆนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้ สำหรับท่านใดที่ทำไปแล้วมันเพี้ยนนะครับเรามาดูนิดนึงนะครับ ผมขออธิบายนิดนึง ตรงนี้นะครับของเราได้มีการทำสไตล์ไว้นะครับให้กดสัญลักษณ์ตรงนี้ลงมานะครับ กดลงมาปุ๊บท่านจะเห็นว่าเรามีสไตล์ไว้นะครับ อย่างเช่นสไตล์ x x นะฮะ x สอง x นะครับ สไตล์ สาม เอ็กซ์ นะฮะสไตล์ x หัวข้อนะครับสมมุติเรามาเริ่มใหม่เลยนะครับ สมมติว่าในตรงนี้ เรามาเริ่มต้นใหม่ สมมติตรงนี้เราพูดถึงเรื่องการดำเนินงาน นะครับการดำเนินงานแล้วก็เราอยากจะใช้หัวข้อแล้วตอนนี้นะครับ ก็ให้เราเอา cursor มาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาพิมพ์หัวข้อที่เป็น แบบนี้นะครับการดำเนินงาน คราวนี้การดำเนินงานเป็นหัวข้อที่สามเนาะ เราก็จะพิมพ์ตรงนี้ว่าสามจุด นะฮะอย่างนี้นะครับ สามจุด จะเป็นการดำเนินงานนะครับ Space Bar หรือ Tab ก็ได้นะครับ สามจุด Tab ก็เป็นการดำเนินงานนะครับ สมมติการดำเนินงานก็แบ่งเป็น สามจุดหนึ่ง อ่า สามจุดหนึ่ง อ่าอะไรนะ วิเคราะห์ การวิเคราะห์ก่อนเนาะ อ่า สมมุตินะฮะการวิเคราะห์ เราอยากจะได้การวิเคราะห์เป็นหัวข้อที่ x จุด x นะครับเราก็เอา cursor มาไว้ก่อนแล้วก็พิมพ์เอาเมาส์มาชี้ตรงนี้ x จุด x ปุ๊บเรียบร้อยนะครับ อ่ามันก็จะเป็นการวิเคราะห์ละส่วนเนื้อหาต่อไปก็ใส่เนื้อเรื่องเนาะ เนื้อเรื่องนะฮะ เนื้อเรื่อง เนื้อเรื่อง ต่างๆที่กำลัง จะอธิบายนะครับ นะฮะผมขออนุญาตทำให้ข้อความนี้มีเยอะๆนะครับ โดยการ copy วางเยอะๆให้ดู อันนี้ไอ้เรื่องที่กำลังจะอธิบายตรงนี้นะครับ นะฮะ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นแบบอื่นอยู่อ่ะสมมุติเป็นแบบนี้อยู่ นะครับ เราต้องการให้ใช้เป็นสไตล์ในรูปแบบของบทความนี้นะครับ เราก็จะมาใช้เอาเมาส์คลิกตรงนี้นะครับแล้วก็มาบอกว่าเนื้อความทั่วไปแค่นี้นะครับ มันก็จะเป็นสไตล์ตามรูปแบบของ แม่แบบบทความนี้เลยนะครับ อ่า นะฮะ สมมุติว่าจากตรงนี้นะครับต้องมีหัวเรื่อง เป็น อะไรนะ พอดีมันมาอยู่ตรงนี้นะฮะ เป็นหัวเรื่องในระดับที่ ผมยกตัวอย่างนี้แล้วกัน เป็นหัวข้อย่อย ในลำดับที่ สามจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะฮะ อพอดีสไตล์ผมมันบังเนาะผม เดี๋ยวก่อน การ เก็บ ข้อมูลเบื้องต้นนะฮะ นะครับผมอยากได้หัวข้อนี้นะครับ ผมก็อยากได้เป็นหัวข้อสไตล์นะฮะผมก็กดสไตล์ตรงนี้ลงมานะครับ เป็นหัวข้อ x สามตัวนะครับ x สามตัวก็จะเป็นอย่างนี้ปุ๊บเรียบร้อยเลย อันนี้เราก็พิมพ์ต่อได้เลยหรือว่า เราจะอธิบายเพิ่มเติมต่อเนี่ยก็ได้นะครับ โอ้เนี่ยเอาตัวนี้ย้ายลงมานิดนึงมันเด้งมาบังหน้าจอตลอดเลยนะฮะ นี่ฮะ ก็อธิบายต่อพิมพ์ต่อได้เลยในหัวข้อตรงนี้นะครับ นี่คือหัวข้อของเรานะครับ จะเห็นว่าใช้งานง่ายมากนะครับ นะฮะในเนื้อหาตรงนี้นะครับ ก็สรุปเนื้อหานิดนึงนะฮะถ้าเป็นเนื้อหาทั่วๆไปแบบนี้เราใช้สไตล์อะไรครับ เนื้อความทั่วไป ถ้าเป็นหัวข้อแบบนี้นะครับเราใช้สไตล์ x x หนึ่งตัวนะครับถ้าเป็นหัวข้อแบบนี้นะครับต้องการทำตัวเข้มด้วยเราใช้สไตล์ x สองตัวนะครับ โอเคเนาะถ้าเป็นหัวข้อแบบนี้นะครับจะไม่เป็นตัวหนานะเราจะใช้ x สามตัวแบบนี้ครับ ถ้าเป็นเนื้อความทั่วไปแบบนี้เราจะใช้ เนื้อความทั่วไปแบบนี้ครับ อ่าเห็นไหมครับ ถ้าเราใช้แม่แบบอันนี้นะครับโดยที่ เรามาศึกษาวิธีการตรงนี้นะครับเราจะไม่ให้ใช้หัวข้อเกินสามระดับนะครับเพราะว่า เนื้อหาที่อยู่ในนี้มันเป็นเนื้อหาที่ไม่ซับซ้อนนะครับ เราควรจะเรียบเรียงแล้วก็ทำหัวข้อไม่เกินสามระดับ ตรงนี้เราได้ทำการอธิบายไว้อยู่แล้วนะครับว่าแต่ละเนื้อหาอันไหนใช้แม่แบบหรือว่าใช้สไตล์อันไหนนะครับ โอเคนะครับ นะฮะนี่ฮะที่ x x แต่ละตัวนะครับ ซึ่งมันอยู่ในแม่แบบอันนี้อยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ นอกนั้นมีอะไรบ้างนะครับ เรามาดูวิธีการแทรกพวก อ้างอิงดีกว่านะครับ การแทรกพวกอ้างอิงเนี่ยนะครับ เราควรจะใช้เครื่องมือในการจัดการอ้างอิงสำเร็จรูปของ Microsoft Word นะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยเราจะใช้อย่างเช่น ไอ ทริปเปิล อี นะครับ มาที่เมนู อ้างอิงนะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ เวลาเราจะอ้างอิงนะครับ เราจะทำการ manage source ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมเคยมี manage source อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำตัวอย่างให้ดูนะครับ เรากด กด new ตรงนี้มาหนึ่งอันนะครับ เราเลือกสิ่งที่อ้างอิงเป็นอะไรนะครับ อย่างเช่นเป็น journal article นะครับ แล้วเราก็เลือกตรงนี้ไปนะครับ ในการอ้างอิงของงานประชุมวิชาการที่นี่นะครับ เราจะใช้ภาษาอังกฤษทั้งหมด ต่อให้สิ่งที่อ้างอิงมาเป็นภาษาไทยก็แล้วแต่นะครับ โอเคนะครับ อย่างเช่นตรงนี้เป็นสมคิด author เนาะ นะครับ เราใส่ author ไป title เนาะ The Development of นะฮะ เอ ไอ in Education แล้วกันนะฮะ อ่า journal name นะฮะ อ่า ปกติ journal เราต้องใส่ชื่อเต็มด้วยนะครับ อ่า year นะ สองศูนย์สองสี่ สมมตินะครับ เพจนะฮะ อ่าเราจะสมมติว่าเราจะใส่เพจตาม guideline ของ ของ ตรงนี้อยู่แล้วนะฮะ volume สมมติ volume volume ที่หนึ่งนะฮะ issue ที่ห้า สมมตินะครับ อ่า นะครับ เราก็จะใส่เข้าไปแบบนี้ เห็นว่าเราก็ได้ตัวนี้มานะ Somkid Saelee นะครับ อันนี้นะครับ สองศูนย์สองสี่ นะครับ แล้วกดปิดไปครับ เวลาเราจะต้องการใส่นะครับ เราก็จะมาใส่ตรงนี้นะครับ สมมติว่าผมใส่ไว้ตรงนี้นะครับ เราเคาะเว้นวรรค space bar สักนิดหนึ่ง เพื่อให้เกิดช่องว่างหน้าหลัง หลังจากนั้นเรามาที่ insert citation แล้วมาที่เมื่อกี้ครับ สมคิด สองศูนย์สองสี่ เห็นไหมครับ อันนี้ครับ เรากดแทรก มันก็จะขึ้นมาเป็นตัวเลขแบบนี้ให้อัตโนมัติเลยนะครับ เราไม่ต้องมานั่งพิมพ์เองนะครับ โอเคนะครับ พอเราใส่ reference แบบนี้แล้วนะครับ เรามาดูตรงท้ายนิดหนึ่ง ตรงท้ายตรงนี้ครับ อ่า ตรงท้ายตรงนี้ครับ ตรงท้ายตรงนี้จริงๆมันเป็น reference อยู่แล้วนะครับ เราก็แค่คลิกขวาครับ แล้วก็อัปเดตครับ เห็นไหมครับ สมคิด สองศูนย์สองสี่ เมื่อกี้มาแล้วเห็นไหมครับ เราไม่ต้องไปทำเองนะครับ ใช้วิธีนี้สะดวกกว่าเยอะเลยนะครับ นะฮะ นะฮะ ผมแนะนำให้ใช้วิธีนี้นะครับ <laughs> อย่า อย่าไปนั่งพิมพ์เองเลยนะครับ นะฮะ อ่าทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ วิธีการจะอ้างอิงอะไรก็แล้วแต่เราไปหาสิ่งที่อ้างอิงมานะครับ อ่าหลังจากนั้นมาที่ manage source แล้วก็มา new นะฮะ มากด new ตรงนี้นะครับ อพอ new ปุ๊บเราก็เลือกนะครับว่าเป็น conference proceeding เราก็พิมพ์ author พิมพ์ title เน้นนะครับเป็นภาษาอังกฤษล้วนนะครับ ถ้าต้นฉบับเขาเป็นภาษาไทยเข้าไปแปลให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เราก็ใส่ไป หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมี list อยู่ในนี้แล้วนะครับ เราก็กดปิด พอมาถึงตรงนี้นะครับ เราต้องการจะใส่อ้างอิงนะครับ เราก็เคาะ space bar ให้ได้สัก สอง อัน แล้วก็เว้นไว้ตรงกลางนะครับ แล้วก็ insert citation เราก็มาใส่ตรงนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นหมายเลขให้แล้วเห็นไหมครับอพอมาถึงตรงอ้างอิงนะครับ ในไฟล์แม่แบบบทความอันนี้มีอยู่แล้ว เราก็คลิกคลิกขวาเท่านั้นนะครับ แล้วก็กด update field การอ้างอิงทั้งหมดก็จะมาในนี้เลย โดยไม่ต้องแก้ไขอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ นี่นี่คือตัวอย่างนะครับในการที่จะใช้แม่แบบบทความอันนี้ให้ทุกอย่าง perfect ที่สุดนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องตารางนะครับ เวลาเราใช้แม่แบบอันนี้นะครับ เราจะต้องพยายามขยับตารางไม่ให้เกินข้อความตรงนี้นะครับ หลายๆท่านเวลาทำตารางนี้มา มันอาจจะล้นมานะครับ มันอาจจะล้นมาแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่คราวนี้ตัวแม่แบบตัวนี้นะครับ เราจะเซตตารางให้มันไม่ล้นนะครับ อย่างเช่นเนี้ยพอล้นมาแบบนี้นะครับ มันจะยาวเกินมานะครับ ผมจะลองขีดเส้นให้ทุกท่านดูนะครับว่า ถ้าเราล้นมาแบบนี้จะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเราขีดเส้นจะเห็นว่าเส้นมันเป็นไงฮะนี่ฮะเส้นสีฟ้าที่ผมขีดเส้นมาตอนนี้นะขอเปลี่ยนเส้นเป็นสีแดงแล้วกันจะเห็นว่ามันล้นมาตรงคำว่าข้อความตรงนี้เห็นไหมครับเราจะไม่ให้ให้มันล้นมานะครับทางด้านขวาตัวนี้ก็เหมือนกันสังเกตนะครับ ถ้าเราให้พอดีกับเส้นข้อความปุ๊บมันจะล้นนะฮะมันจะล้นนะครับ พอมันล้นอย่างนี้ไม่ดีนะครับอ่าอย่างนี้ไม่ดี เราก็ต้องปรับพยายามปรับตารางให้เป็นไงฮะให้ตารางของเรานั้นไม่ล้นเส้นสีแดงนี้นะครับ ซึ่งเส้นสีแดงอ่ะมาย้อนย้ายมาด้านนี้โอเคนะอย่างนี้พอดีแล้วนะครับ อย่างเงี้ยพอดีละ ฝั่งนี้ก็พอดีเช่นเดียวกันนะครับแนะนำนะครับ เราต้องปรับตารางให้มันไม่ล้นนะครับมันข้อความบทความเราก็จะดูสวยขึ้นมาทันทีนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ข้อความที่อยู่ในตารางไม่จำเป็นต้องเป็นไซส์สิบหกหรือไซส์สิบห้านะครับ ถ้าบางทีข้อความนั้นมันสามารถเป็นตัวเล็กลงได้นะครับ โดยเฉพาะถ้าตารางไหนมีเฉพาะตัวเลขนะครับ มีเฉพาะตัวเลข ตัวเลขในข้อความกับตัวเลขในนี้ บางทีไม่จำเป็นต้องตัวเท่ากันนะครับ เราสามารถปรับให้ตัวเล็กลงได้นะครับนะเราจัดกึ่งกลางจัดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ จัดในรูปแบบของตารางนะครับ ให้อยู่กึ่งกลางเรียบร้อยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็จะทำให้เราสามารถที่จะทำให้ข้อมูลเหล่านี้มันมันสมบูรณ์แบบได้นะครับ ผมแนะนำครับ ถ้าอยู่ในตารางนะครับ บางทีเราใช้ฟอนต์ที่ไม่ใช่ฟอนต์ไทยนะครับ มันจะทำให้สามารถโชว์ตัวเล็กได้ตัวใหญ่มากขึ้น บนที่ใช้ฟอนต์ที่เล็กลง นะครับ ก็จะทำให้ตารางนั้นใช้พื้นที่น้อยลงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมลองปรับให้ดูนะครับว่าตรงนี้ใช้เป็นฟอนต์ไทยสารบัญให้หมดเลย นะครับ แล้วเราก็มากำหนดความสูงของตารางตรงนี้ใหม่นะครับ เรามาดูนะฮะ ความสูงตารางนะครับ เราไม่ fix นะครับ เราก็กำหนดไป เห็นไหมฮะ เราจะได้ฟอนต์ที่ตัวใหญ่แล้วก็ความสูงตารางไม่ไม่ใหญ่เกินไป ฟอนต์ตรงนี้ก็ต้องเอาเล็กลงนะครับ เพราะว่าฟอนต์ไทม์มันจะดู ตรงนี้ก็ต้องปรับใหม่นะฮะ ปรับให้เป็น center ตรงกลางนี้นะครับ หรือจะชิดซ้ายก็ได้นะครับ อย่างนี้ครับ เท่านี้นะครับเราก็จะใช้ตารางเล็กลงไปมากนะครับ นะฮะจากแม่แบบนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการจัดข้อความให้ตรงตามรูปแบบของงานประชุมวิชาการของที่นี่นะครับ แล้วก็ข้อความที่อยู่ในนี้นะครับ เป็นข้อความที่ท่านสามารถใช้เป็น guideline ในการทำแม่แบบได้เลยนะครับ ในการทำบทความมาส่งได้เลยนะครับ trick เล็กๆน้อยๆนะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เวลาเลือกจะ Copy มาวางนะครับ อย่าเลือกจนเครื่องหมายพายนะครับ ให้กด Shift ลูกศรซ้ายหนึ่งครั้ง เครื่องหมายตัวนี้ได้จากอะไรครับ ได้จากการ Shift Enter นะครับ นะครับ อ่าแล้วก็สไตล์ต่างๆ ถ้ารูปแบบไม่มี เราก็ใช้รูปแบบจาก list ในนี้นะครับ โอเคนะครับ อ่า x x จุด x นะฮะ x สองอัน x สามอันนะครับ เนื้อความทั่วไป นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเนื้อความทั่วไป ตัวนี้คือ x สอง x นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น x สาม x จะเป็นตัวอย่างนี้ครับ อ่า x สาม x นะครับ ส่วนอ้างอิงนะครับ ให้ใช้อะไรครับ ให้ใช้การ manage source อย่างนี้เท่านั้นนะครับ เราก็เลือกเป็น ไอ ทริปเปิล อี ตรงนี้นะครับ จะง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็ การทำตารางนะครับ จะต้องไม่ให้ล้นขอบแค่นี้ครับ รูปภาพนะครับ ก็เอามาใส่ อย่าให้ล้นขอบเช่นเดียวกันครับ โอเคนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการส่งบทความมาที่ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมของเรานะครับ ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับ ในการใส่บทคัดย่อนะครับ ข้อความในบทคัดย่อนะครับ เราจะไม่ใส่เครื่องหมาย x bar เข้าไปในข้อความบทคัดย่อนะครับ เพราะโดยโดยทั่วทั่วไปแล้วนะครับ โดยทั่วไปของการเอาบทคัดย่อมาใส่ในบทความเนี่ย เวลาเขาเอาไปใส่ในฐานข้อมูล ฐานข้อมูลจะไม่รองรับอักขระพิเศษนะครับ เพราะฉะนั้นจึงไม่จำเป็นต้องใส่ x bar นะครับ โอเคนะครับ คราวนี้ถ้าไม่ใส่ x bar เราจะต้องทำอย่างไรนะครับ อย่างเช่นตรงนี้เนี่ย สมมุติมันมีอะไรที่มันมี ค่า x bar นะครับ the result อะไรสักอย่างนะฮะ เราก็ใส่เป็นค่า meaning นะฮะ หรือค่า mean นะ ค่า mean นะครับ หรือค่า average นะครับ พิมพ์คำว่า average นะฮะ อย่างตรงนี้เขาใส่ว่า mean เนาะ standard deviation อย่างเงี้ยนะครับ นะครับ ก็ใส่คำนี้แทนครับ ถ้าเกิดเป็นภาษาไทยก็ใช้คำว่าอะไรฮะ ค่าเฉลี่ยนะครับ เฉลี่ยเท่ากับเท่าไหร่ นะส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานได้เท่าไหร่ อย่างนั้นไปเลยก็ได้ครับ นะครับ ไม่ต้องใส่เครื่องหมาย x bar นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นในเนื้อหานะครับ ในเนื้อหานะครับ สมมติว่าในเนื้อหาของเรา มีส่วนใดส่วนหนึ่งจะต้องมีการใส่ x bar นะครับ ผมยกตัวอย่างนะ คือถ้า ถ้างานของเรา เป็นงานสายสังคมศาสตร์นะครับ หรือว่างานสายที่ไม่ได้มีทางเทคนิคอะไรมาก บางทีเราต้องการ x bar แค่ตัวเดียวนะครับ เราไม่ต้องไปใช้ equation นะครับ ปัญหาของการใช้ equation มันจะทำให้ ระยะบรรทัดมันกว้างเกินไปนะครับ เพราะว่า equation มันมันมีการเว้นระยะบนล่างไว้ค่อนข้างเยอะ แล้วอย่างหนึ่งเวลาไปเปิดที่อื่นอาจจะเพี้ยนได้นะครับ คราวนี้ประเด็นก็คือเราต้องทำยังไงนะครับ วิธีการนะครับ เราจะใช้สัญลักษณ์พิเศษนะครับ ให้พิมพ์อย่างนี้นะครับ ให้พิมพ์ ให้พิมพ์นะครับ พิมพ์ x เนาะ ให้พิมพ์ x เนาะ พิมพ์เครื่องหมาย x นะฮะ พิมพ์ x เนาะ แล้วนะครับ แล้วกด alternate นะ alt นะ อ่าแล้วก็ตามด้วยเลขนะฮะค้างไว้เลยนะฮะ เจ็ดเจ็ดสามนะครับอ่านะครับ ให้ทำอย่างนี้นะครับ ให้ พิมพ์ x นะฮะแล้วตามด้วย alternate เจ็ดเจ็ดสามอ่ะลองดูนะครับ ผมเว้นวรรคให้ดูก่อนนะครับ อ่าผมพิมพ์ x ไปหนึ่งตัว แล้วกดด้วย alternate นะครับผมกดที่คีย์บอร์ดนะกด alternate ค้างไว้กดเจ็ดเจ็ดสามนะฮะแล้วก็ปล่อย เราจะได้เครื่องหมาย x bar มานะครับแต่คราวนี้ เเราต้องเปลี่ยนฟอนต์นะครับตรงนี้นะครับเราต้องเปลี่ยนฟอนต์ นะฮะเฉพาะตรงนี้นะ เฉพาะตรงนี้นะครับเราต้องเปลี่ยนฟอนต์เป็นฟอนต์ อ่า Time นะครับ นะฟอนต์ Time มันจะเป็นตัวเล็กครับแล้วก็ปรับให้ตัวเล็กลงครับ เพราะว่าถ้าตัวมันใหญ่แล้วมันจะไม่สวย อย่างนี้ครับ เราจะได้ x bar ที่เป็นสวยนะครับแล้ว x bar ตัวนี้จะไม่ใช่ x bar ที่มีขนาดใหญ่ นะครับ นะฮะ ก็คือสรุปง่ายๆนะครับ สรุปง่ายๆนะ ให้เราพิมพ์ x ไปก่อน หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วกดปุ่ม Alternate บนคีย์บอร์ดนะครับ เจ็ดเจ็ดสาม ค้างไว้ แล้วก็เราก็จะได้ออกมาเป็น x bar อย่างนี้เลยนะครับ มีขีดข้างบน x แบบนี้นะครับ แล้วคราวนี้ให้เราคลุมตรงนี้นะครับ แล้วไปเปลี่ยนฟอนต์นะครับ เปลี่ยนฟอนต์ตรงนี้นะครับ ให้กลายเป็น Time นะครับ ฟอนต์ Time เพียงแค่นี้ครับ แล้วเราก็จะพิมพ์ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นตรงนี้เราก็พิมพ์ต่อของเรานะ สมมติว่าเราเว้นวรรคเนาะ เว้นวรรคก็พิมพ์ต่อของเรานะ การพัฒนาอะไรก็ว่าไป ซึ่งตรงนี้เราต้องเปลี่ยนกลับให้เป็นฟอนต์เดิมนะครับ ตรงนี้ครับต้องเปลี่ยนกลับให้เป็นฟอนต์เดิม ผมใช้วิธีการคลุมตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมก็ใช้ format painter แล้วก็มาคลุมตรงนี้นะครับผมเลือกเกินไปนิดนึงนะฮะ เอาใหม่นะ ใช้ format painter นะ แล้วคลุมนะฮะ แค่ตรงนี้ จะเห็นว่า x bar ก็ยังเป็น x bar ที่สวยงาม และตัวนี้ก็เป็นข้อความปกติของเรานั่นเองนะครับ นะฮะ นี่คือเทคนิคนะครับสำหรับการใส่ x bar ที่ไม่ให้ระยะบรรทัดมันเกินอะไรต่างๆเนาะการใส่ equation บางทีมันจะมีปัญหาเยอะครับ โอเคนะครับ เรื่อง x bar ประมาณนี้ครับ โอเคครับ จบจริงๆแล้วนะครับ